เรารักกัน อัปเดตล่าสุด เปิดลงทะเบียน 21 กุมภา ประกันสังคมมาตรา 33 เตรียมตัวให้พร้อม คืบหน้า ม.33 เรารักกัน เปิดปฏิทินใหม่ล่าสุด ลงทะเบียนผ่าน www.m33raorakkan.com ในวันที่ 21 กุมภา และพร้อมใช้จ่ายได้วันที่ 22 มีนา 64 เพื่อเยียวยากลุ่มผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ที่กระทรวงแรงงานเพิ่งเคาะรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากหารือร่วมกันกับกระทรวงการคลังในการหาแนวทางดูแลผู้ประกันตนมาตรา 33 ให้มีความเหมาะสม โดยคาดว่าจะนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 64 ทั้งนี้แหล่งข่าวจากสำนักงานประกันสังคมได้เปิดเผยกับกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ ถึงไทม์ไลน์ล่าสุดของโครงการ ม.33 เรารักกัน ดังนี้ 21 กุมภาถึง 7 มีนา เริ่มลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com วันที่ 8 กุมภาถึง 14 มีนา ธนาคารตรวจสอบข้อมูล ประมวลผลคัดกรอง วันที่ 15 กุมภาถึง 21 มีนา ผู้ประกันตนมาตรา 33 ยืนยันตัวตน บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันที่ 22 มีนา ถึงวันที่ 12 เมษา เริ่มโอนเงินเข้าแอปเป๋าตัง สัปดาห์ละ 1,000 บาท โอนเงินเข้าทุกวันจันทร์ วันที่ 22 มีนาถึง 31 พฤษภา ใช้จ่ายเงินได้ระหว่างภายใต้โครงการ เราชนะ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยความคืบหน้าโครงการ ม.33 เรารักกัน ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กระทรวงแรงงาน ภายใต้การกำกับการดูแลของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ได้กำชับให้ดูแลพี่น้องแรงงานจากผลกระทบโควิด-19 รวมทั้งนายจ้าง ผู้ประกอบการ ให้เหมือนคนในครอบครัว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปฏิบัติภายใต้กรอบของกฎหมาย ทั้งนี้ได้สั่งการให้กระทรวงแรงงานหารือกับกระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หาแนวทางในการเพิ่มการเยียวยาแก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ให้เท่าเทียมกับกลุ่มอื่นๆ ที่รัฐได้ช่วยเหลือไปแล้ว เพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบ รัฐบาลจึงเยียวยารายละ 4,000 บาท ทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ประกันตนมาตรา 33 เข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้จำนวน 9.27 ล้านคน ใช้วงเงินทั้งสิ้นประมาณ 37,100 ล้านบาท มาดูกันนะคะว่าใครได้สิทธิ์ม.33 เรารักกันบ้าง 1. ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 2. ต้องเป็นผู้ที่มีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 500,000 บาท ณ เดือนธันวาคม 63 3. ต้องไม่เป็นแรงงานต่างด้าว 4. ต้องไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 5. ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังไว้รอเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้ มาดูวิธีการโหลดแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ 1. เปิดแอปพลิเคชัน App Store หรือ Google Play 2. พิมพ์ค้นหาแอปเป๋าตัง 3. ดาวน์โหลดและติดตั้ง 4. ระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือ 5. ยืนยัน OTP 6 หลักที่ได้รับจาก SMS ตามเบอร์ที่กรอก 6. ระบุพิน 6 หลัก ซึ่งจะเป็นรหัสที่ใช้ในการทำรายการทุกครั้ง 7. ผูกบัญชี หรือเปิด G-Wallet เพื่อใช้สำหรับการใช้จ่ายมาตรการ คนละครึ่ง เราชนะ รวมถึงมาตรการอื่นๆของรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ถ้าเห็นว่าช่องสไตล์อีแม่มีประโยชน์และมีสาระ อีแม่ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสไตล์อีแม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อีแม่ทำคลิปต่อๆไป สำหรับท่านใดที่อยากให้อีแม่หาข่าวสารประเภทไหน หรือทำคลิปแบบไหน สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อีแม่พร้อมที่จะแบ่งปันทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ